สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้เราก็จะมา test damage Knight ถือหอกที่ขี่ปิโกะกับไม่ขี่ปิโกะกันนะฮะ ก็เนื่องด้วยว่าคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมขึ้นอ่าลิงก์ไว้ให้นะฮะปึ๊บ อ่าเป็นคลิปที่ผมไปโบเคใหญ่สองฮิตเนี่ย ก็มีเพื่อนๆ inbox เข้ามาสอบถามกันเยอะว่า เอ้ย ทำไมใช้หอกนะครับผมใช้ดาบแล้วมันโบสองฮิตหรือเปล่าอะไรยังไงประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูก่อนเลยนะครับผม ปึ๊บ โดยปกติแล้วเนี่ยที่เราใช้ดาบสองมือกันนะฮะเราจะโจมตี monster ขนาดเล็กเข้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีขนาดกลางเข้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนาดใหญ่เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ว่าเราจะขี่ปิโกะหรือไม่ขี่ปิโกะนะฮะถ้าเราถือดาบสองมือเนี่ย จะโจมตีเท่านี้หมดนะครับก็คือขนาดเล็ก เจ็ดสิบห้า ขนาดอ่ากลาง เจ็ดสิบห้า ขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย นะครับ แต่พอเรามาถือหอกล่ะนะครับผมถือหอกเนี่ยก็ ถ้าเกิดเราไม่ได้ขี่ปิโกะนะครับผมเราจะโจมตีขนาดเล็กเข้า เจ็ดสิบห้า เปอร์ โจมตีขนาดกลางเข้า เจ็ดสิบห้า เปอร์โจมตีขนาดใหญ่เข้า หนึ่งร้อย เปอร์นะครับ แต่พอเราขี่ปิโกะปุ๊บนะครับมันจะได้อ่าการยกเลิกขนาดของอาวุธนะครับ ก็พูดง่ายๆจะทำให้เราโจมตี monster ทุกขนาดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ต้องบอกงี้นะฮะว่า มันต้องแลกนะครับผมใช้หอกเนี่ยมันตีช้าแต่ตีทุกขนาด หนึ่งร้อย เปอร์นะครับ ใช้ดาบเนี่ยตีไวนะฮะแต่ตีขนาดเล็กเข้า เจ็ดสิบห้า เปอร์ขนาดกลางอ่าเจ็ดสิบห้า เปอร์นะฮะตีขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย เปอร์นะครับ วันนี้เราก็เลยมา test damage อ่า Knight ที่ขี่ปิโกะกับไม่ขี่ปิโกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมอ้อแล้วก็มีเพื่อนๆสอบถามมาว่าอ่าในคลิปที่โบแค่ใหญ่สองฮิตเนี่ยที่เห็นใช้หอกเนี่ยนะครับผมแล้วถ้าเกิดผมอยากจะใช้เป็นดาบอ่ะมันจะโบสองฮิตได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้นะครับผมแต่ดาอ่าเขาเรียกว่า ราคาที่มัน set build ขึ้นมาเนี่ยมันแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคมอบวกเจ็ดนะครับผมหรือว่า อ่าคอชาโดคินะครับผมหรือว่าจะเป็นของบวก เอ ที เค ต่างๆนานานะครับ ราคามันโดดเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test damage กันเลยนะครับผมโดย monster ที่ผมจะใช้ test นะครับผมก็จะเป็นโพโพลิงนะครับเพราะว่ามันเป็น monster ขนาดกลางนะฮะไม่ต้องเดินไปไหนไกลนะครับมาตีง่ายๆนะครับผมอ่ะเราลองจิ้มไปเลยแล้วกัน เป็นเวอร์ชั่นที่ขี่ปิโกะก่อนนะฮะ damage เท่าไหร่ห้าร้อยแปดนะครับ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดต่ำสุดห้าร้อยแปดสูงสุดห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวลองโบลิ่งแบดบ้างนะครับ โบเท่าไหร่ปึ๊บ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด อ่าอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ ส องพันหกร้อยเจ็ดสิบหก นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองลงจากปิโกะบ้างนะครับ ลงจากปิโกะแล้วใช้หอก damage เท่าไหร่ปึ๊บ โอ้โห สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับ พอลงจากปิโกะ damage ต่างกันเห็นเห็นเลยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็เขาเรียกว่ามันเป็นในส่วนของเรื่องโทษอาวุธนะครับผม อ่า อ่ะเดี๋ยวลองโบบ้างนะครับ Bowling Bash บ้าง ดอกเท่าไหร่ปึ๊บ สองพันสองร้อย โอ้โห ตอนแรกเราโบเท่าไหร่ฮะ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ พอลงจากปิโกะเหลือ สองพันสองร้อย เลยนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ สองพันสามร้อย นะฮะ ก็ถือว่า damage ต่างกันเยอะนะครับผม ต่างกันเยอะเลยนะฮะ ระหว่างที่ อ่า ไนท์หอกขี่ปิโกะกับไม่ขี่ปิโกะนะครับผม ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ก่อนจะจากกันไป ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง เอ็น ซี ซี ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ